第十二课我有两本书เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันก่อนนะคะนักเรียน คำแรกค่ะ คำว่า有有หมายถึงมีนะคะ有มีค่ะ เป็นคำกริยาค่ะ คำที่สองค่ะ ตัวอักษรตัวนี้อ่านว่าเหลียง เหลียง เสียงที่สามนะคะ หมายถึงเลขสองค่ะ คำต่อไปค่ะ เปิ่น เปิ่น คำนี้เป็นลักษณะนามค่ะ ใช้ได้หลายอย่างนะคะ ใช้กับหนังสือก็ได้ค่ะ เก้อ เก้อ คำนี้เป็นคำลักษณะนามอีกคำหนึ่งนะคะ จะใช้ได้เยอะมากนะคะ ใช้กับคน ใช้กับสิ่งของได้เลยค่ะ เก้อ ถัดมาค่ะ อาอี อาอี คือป้าหรือว่าน้านะคะ พี่หรือน้องสาวแม่ค่ะ 儿子儿子 ลูกชาย 儿子 ลูกชาย คำถัดมาค่ะ มี 儿子 แล้วก็ต้องมี 女儿女儿 แปลว่าลูกสาวค่ะ 女儿 ลูกสาว อีกคำหนึ่งค่ะ ลักษณะนามนะคะ ใช้กับปากกาก็ได้นะคะ หมายถึงด้ามหรือว่าดินสอก็ได้ค่ะ แปลว่าแท่งนะคะ คำนี้อ่านว่า จื้อ จื้อ ต่อไปค่ะ เป็นคำแสดงคำถามนะคะ จี จี มักจะบวกด้วยคำลักษณะนามนะคะ หมายถึงกี่ค่ะ เดี๋ยวเราตุ้ยตูไปฝึกอ่านกันค่ะ พร้อมนะคะ 有有有 มี เหลียง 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 สอง อ่านตามเหล่าซือนะคะ เปิ่น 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 เล่ม เก้อ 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 อัน คน และอื่นๆ อาอี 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 ป้าหรือว่าน้า 儿子儿子儿子 ลูกชาย 女儿女儿女儿 ลูกสาว 支 支 支 ด้ามหรือว่าแท่งแล้วก็อื่นๆ 几几几แปลว่ากี่ ตามด้วยคำลักษณนามค่ะ ตอนนี้มาดูคำศัพท์เพิ่มเติมกันนะคะ บทนี้มีหนึ่งคำค่ะ คือคำนี้ค่ะ ยาจื่อยาจื่หมายถึงเป็ดค่ะนักเรียน ฝึกอ่านกับเราซื้อนะคะ ยาจื่ยาจื่ยาจื่เป็ด下面我们来学句子เรียนรู้ประโยคกันค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบห้า ค่ะทุกคน พร้อมนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ我有三个妹妹ฉันมีน้องสาวสามคน我แปลว่าฉัน有มี三个สามคน妹妹ก็คือน้องสาวค่ะ เราจะใช้个เป็นคำลักษณะนามสำหรับคนนะคะ我有三个妹妹ฉันมีน้องสาวสามคนค่ะ我有三个妹妹ประโยคที่สองค่ะ李阿姨有一个儿子李阿姨有一个儿子李阿姨有มี一个หนึ่งคน儿子ลูกชายค่ะ ใช้个กับ儿子นะคะ เป็นคนใช่ไหมคะ คุณป้าหลี่มีลูกชายหนึ่งคนค่ะ李阿姨有一个儿子ประโยคถัดไปค่ะทุกคน陈叔叔有一个女儿陈叔叔有一个女儿陈叔叔คุณอาเฉิน有มี一个หนึ่งคน女儿ก็คือลูกสาวค่ะ陈叔叔有一个女儿คุณอาเฉินมีลูกสาวหนึ่งคนค่ะ ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ陈叔叔有一个女儿ถัดมาค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ小强有两支笔小强有แปลว่ามี两支สองแท่งหรือสองด้ามนะคะ ปีตัวนี้หมายถึงปากกาค่ะ小强有两支笔小强มีปากกาสองด้ามค่ะ ฝึกอ่านกับเราซื้อนะคะ小强有两支笔小强有两支笔ประโยคถัดไปค่ะ小华有两本书小华有มี两本สองเล่ม书คือหนังสือค่ะ คำว่าเปิ่นนะคะ จะใช้เป็นลักษณะนามของคำว่าหนังสือก็คือ书นั่นเองนะคะ ในที่นี้小华有两本书หมายถึงเสี่ยวหวามีหนังสือสองเล่มค่ะ อ่านตามเหล่าซือค่ะ小华有两本书ประโยคถัดไปค่ะ小明有两个本子小明有两个本子小明有แปลว่ามี两个สองเล่มนะคะ本子ก็คือสมุดค่ะ小明有两个本子小明มีสมุดสองเล่มค่ะ ฝึกอ่านพร้อมเราซื้อนะคะ小明有两个本子อีกชุดหนึ่งค่ะ ข้างล่างนะคะ你有几支笔เป็นประโยคคำถามแล้วนะคะ你แปลว่าคุณ有มี几支ตัวนี้แปลว่ากี่ด้ามหรือกี่แท่งนะคะปีแปลว่าปากกาค่ะ你有几支笔คุณมีปากกากี่ด้ามค่ะ ฝึกอ่านตามเราซื้อค่ะ你有几支笔你有几支笔คุณมีปากกากี่ด้าม ถัดมาค่ะ你有几本书你有几本书คุณมีหนังสือกี่เล่มค่ะ你有几本书你有几本书คุณมีหนังสือกี่เล่มคะประโยคสุดท้ายของหน้านี้ค่ะ你有几个本子你有几个本子คุณมีสมุดกี่เล่ม อ่านตามเหล่าซื้อค่ะ你有几个本子很好เราซื้ออยากให้ลองสังเกตนะคะ เราจะใช้คำว่าเก้อเป็นคำลักษณะนามสำหรับคนหรือว่าเปิ่นจือแบบนี้นะคะ ส่วนปี่ก็จะใช้คำว่าจือเป็นลักษณะนามแปลว่าด้ามหรือว่าแท่งค่ะ คำว่าหนังสือนะคะ เราจะใช้เปิ่นค่ะ แปลว่าเล่มนะคะ เปิ่น เปิ่นกับชู เก้อกับเปิ่นจือค่ะ ลองทบทวนดูนะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะไปพลิกหน้าต่อไปไปเสียเคอร์เวิร์ดกันค่ะฝึกอ่านบทเรียนหน้า สี่สิบหก ค่ะ 读课文这是我的书包这แปลว่านี่ ชื่อคือ我的ของฉัน书包ก็คือกระเป๋านักเรียนค่ะ这是我的书包นี่คือกระเป๋านักเรียนของฉัน ประโยคถัดมานะคะ我有两本书四支笔和五个本子我有两本书ฉันมีหนังสือสองเล่ม四支笔ปากกาสีด้าม和แปลว่าและค่ะ五个本子สมุดโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าสมุดห้าเล่มนั่นเองค่ะ อ่านตามเราซื้อนะคะ我有两本书四支笔和五个本子我有两本书四支笔和五个本子很好เดี๋ยวเราไปดูประโยคถัดมาค่ะ ประโยคสุดท้ายของบทเรียนนี้นะคะ 你有几本书？你有几本书？คุณมีหนังสือกี่เล่มคะ ไม่ยากนะคะประโยคนี้你有几本书อ่านตามเราซื้อค่ะ你有几本书คุณมีหนังสือกี่เล่มคะ下面我们一起写汉字吧เขียนอักษรจีนกับหยางเหล่าซือ Chinese Writing with Teacher Yang พร้อมนะคะ ไปกันเลย我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ I study, I'm smart, I'm happy, hooray! This is the slogan of Study Chinese with Teacher Yang channel.
请点赞、分享、留言和关注，谢谢大家。ฝากกดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้เราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน Please click like, share, comment and subscribe. Thank you very much everyone. 再见 See you all later. ขอบคุณมากค่ะทุกคน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ我爱你们。